สวัสดีครับ 361 วันสงครามยูเครน อีก 4 วันก็จะครบรอบ 1 ปีของการบุกรุกยูเครนของรัสเซียแล้วนะครับ เอาตรงไม่มีใครคาดคิดว่าสงครามเนี่ยมันจะยืดเยื้อมาถึงขนาดนี้ นอกจากการต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครนแล้ว สิ่งที่เราเห็นคือสงครามสื่อ เรามักจะได้ยินคำเยินยอรัสเซียกับจีนนี่อยู่บ่อยๆ ซึ่งมันก็ผิดปกติ มันผิดธรรมชาติ และมันก็ผิดจากความเป็นจริงนะครับ สอนสงครามยูเครนเริ่มใหม่ๆ อันนี้ก็ไม่ว่ากัน ให้ค้นหาตัวเองนี่แบบเต็มที่ แต่ว่าสงครามยูเครนจะครบ1ปีแล้ว ดูมาเยอะแล้วณวันนี้เราก็พอพิจารณาได้แล้ว ใช้วิจารณญาณในการไต่ตรองดูว่าโลกเนี่ยมันเป็นอย่างไร และความจริงนี่เป็นเช่นไรนะครับ เปิดตารับความเป็นจริง ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร แค่เราใช้สัญชาตญาณความเป็นคนนี้มาวิเคราะห์ ไม่ต้องมีการหาคอรนอไม่ต้องมีการหาหอรมอไม่ต้องมีการถอดรูทไม่ต้องมีแคลคูลัส และก็ไม่ต้องมีการดิฟใดๆทั้งสิ้น ทุกคนนี่วิเคราะห์ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียนสูงด้วย ไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องเป็นด็อกเตอร์ ไม่จำเป็นต้องเป็นเสนาธิการ แต่ว่าสิ่งที่จำเป็นในการวิเคราะห์คือความเป็นคนนะครับ แอดมินเชื่อว่ารู้ผิดชอบชั่วดีมันมีอยู่ในสัญชาตญาณนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอคติกิเลสและก็ผลประโยชน์ มันเข้ามามีส่วนเบี่ยงเบนสัญชาตญาณไป มีคนถามแอดมินว่าทำไมต้องพูดมาก ทำไมไม่รายงานข่าวนี้อย่างเดียว คำตอบคือแอดมินพยายามดึงสติ พยายามอธิบายเรื่องราวพร้อมเหตุผลที่มาที่ไป ก็เพื่อต้องการเป็นส่วนเล็กๆในการกระตุกอารมณ์ของคนไทยให้ยั้งคิด ก่อนที่เราจะเชื่อในคำโฆษณาใดๆ ซึ่งเผด็จการจะใช้การโฆษณาทำให้คนหลงเชื่อ เมื่อคนหลงเชื่อเทิดทูน มันก็จะเข้าควบคุมนะครับ มันยากในการแก้ไข ให้เราดูสภาพเพื่อนบ้านรอบประเทศไทยนี่เป็นตัวอย่าง นั่นคือตัวอย่างของการหลงเชื่อ มันแก้ไขได้ยาก คงไม่ต้องอธิบายว่าสภาพเพื่อนบ้านของไทยนี่เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ไทยยังพอมีเสรีภาพอยู่ แอดมินจะพยายามทำความเข้าใจกับคนไทย เพื่อไม่ให้เราเนี่ยมีความคิดเอ็นเอียงไปแบบนั้น อยากให้เรารักษาเสรีภาพเอาไว้ เพราะเสรีภาพมันมีค่าที่สุดของการเกิดเป็นมนุษย์ แน่นอนว่าสงครามยูเครนเนี่ยมาถึงจุดที่เรียกว่าวัดใจแล้ว รัสเซียคงไม่มีอะไรจะพูด เพราะว่าความน่าเชื่อถือของรัสเซียแทบไม่เหลือแล้ว รัสเซียพยายามรุกหนักตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ และรัสเซียก็เสียหนัก แม้ว่าทางยูเครนจะประเมินว่ารัสเซียเนี่ยจะบุกครั้งใหญ่ในช่วงปลายเดือนกุมภาหรือไม่ก็ช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ แต่ก็มีนักวิเคราะห์นี่เชื่อว่า การบุกครั้งใหญ่ของรัสเซียนี้ได้เริ่มไปแล้ว เป้าหมายของรัสเซียคือเมือง Bakhmut ซึ่งรัสเซียพยายามยึดมานานแล้ว จริงๆเมือง Bakhmut เนี่ยไม่ใช่แนวปะทะใหญ่ของยูเครนแต่ว่ารัสเซียมองว่า Bakhmut เป็นศูนย์กลางการขนส่งมีประโยชน์ในทางยุทธศาสตร์ แต่ว่ามาถึงทุกวันนี้สภาพเมืองนี่มันเละไปหมดแล้วละครับ การขนส่งอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันพังไปหมดแล้ว ประโยชน์อย่างเดียวของเมือง Bakhmut ในตอนนี้คือศักดิ์ศรีแล้วก็ยุทธวิธี ไม่ต้องคิดถึงเรื่องยุทธศาสตร์แล้วนะครับ ทหารแวกเนอร์มาสูญเสียที่นี่นี่จำนวนมาก ส่วนทหารยูเครนก็มีที่มั่น แล้วก็มีกำลังส่วนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ สิ่งที่ยูเครนใช้สกัดคือปืนใหญ่ที่อยู่นอกเมือง Bakhmut แต่ว่าพิสัยการยิงนี้ครอบคลุมพื้นที่เมือง Bakhmut นะครับ และยูเครนก็มีโดรนลาดตระเวนนี้แจ้งพิกัด นั่นเท่ากับว่าอาวุธหลักของยูเครนไม่ได้อยู่ในเมือง Bakhmut ต่อให้รัสเซียถล่มเมืองก็ไม่มีผล และถ้ารัสเซียบุกเข้ามาก็จะโดนปืนใหญ่นี้ทุบแบบกระจาย ก็ไม่แปลกใจนะครับ ว่าทำไมรัสเซียยึดเมือง Bakhmut นี้ไม่ได้ สรุปเมือง Bakhmut เป็นการขุดบ่อล่อปลาของยูเครนเท่านั้นเองและมันก็ได้ผลนะครับล่อทหารรัสเซียมาละลายนี่จำนวนมาก ตอนแรกมีข่าวว่ายูเครนจะถอนกำลังจากเมือง Bakhmut แต่ว่าตอนนี้มีข่าวว่าส่งกำลังเข้าไปเพิ่ม ก็แสดงว่าพร้อมทุบรัสเซียในเมือง Bakhmut นี้ต่อไป ยุทธการที่เมือง Bakhmut จะเรียกว่ายุทธการขุดบ่อล่อปลาก็ได้ ถ้ารัสเซียทุ่มกำลังมาเยอะกำลังของยูเครนในเมือง Bakhmut ค่อยถอนกำลังก็ได้ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่ายังห่างจากแนวปะทะใหญ่เยอะ ส่วนทางรัสเซียก็มีปัญหา สั่งถอนทหารแวกเนอร์นี้ออกจากพื้นที่ แล้วก็ส่งพลร่มเข้ามา แล้วก็มีข่าวว่าพลร่มของรัสเซียนี่กระจุยกระจายไป2กองพันแล้วละครับ แน่นอนว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะทหารยูเครนรบพิเศษอาสานี่เพียบนะครับ นอกจากปืนใหญ่แล้วบริเวณนี้ยูเครนกับรัสเซียก็มีการใช้กำลังทางอากาศโจมตีกัน รวมถึงมีการใช้ขีปนาวุธและก็จรวดหลายลำกล้อง ยูเครนสามารถยิงเครื่องบินsu-25 ของรัสเซียได้1ลำ โดรน2ลำ แล้วก็โดรนแบบแลนเซ่3อีก1ลำนะครับ ในขณะเดียวกันยูเครนได้ใช้เครื่องบินเนี่ยโจมตีรัสเซีย 20 ครั้ง สามารถจัดการระบบป้องกันของรัสเซียได้2ระบบ แล้วก็จรวดหลายลำกล้องอีก1คัน ส่วนรัสเซียโจมตีด้วยขีปนาวุธนี้9ครั้ง โจมตีทางอากาศ11 ครั้งทำให้มีพลเรือนเสียชีวิต แต่ก่อนเมือง Bakhmut มีพลเรือนประมาณ 70,000 คน ส่วนใหญ่อพยพออกไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ไม่อพยพอีกราว 6,000 คนนะครับ แล้วก็มีพลเรือนบางส่วนในโปรรัสเซีย เราจะเห็นว่ารัสเซียทุ่มทุนอย่างหนักในเมือง Bakhmut ส่วนยูเครนก็ขุดบ่อล่ออย่างหนักนี่เหมือนกัน เราต้องคอยดูว่ารัสเซียเนี่ยจะทุ่มกำลังเครื่องบินมาจริงไหม ถ้ามานะครับ ยูเครนก็ขุดบ่อรอเครื่องบินนี้ไว้แล้ว